นักข่าวพลเมืองวันนี้พาไปติดตามความร่วมมือในการพัฒนาบรรจุภัณฑ์หมี่กรอบของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีศรีบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เพื่อจะให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น ติดตามกับนักข่าวพลเมืองคนชายแดนค่ะ
จากน้ำปลาหวานอเจ้า สินค้าขึ้นชื่อของชุมชนบางปะหัน วันนี้ ต่อยอดกลายเป็นหมี่กรอบโบราณ ที่เกือบเลือนหายในวิกฤตโควิด -19 และกลับฟื้นคืน กลายเป็นความหวังใหม่ให้กับชุมชน
ก็มันทำให้เราต้องปรับตัวครั้งใหญ่จริงๆเลย แต่การปรับตัวครั้งนี้มันจะทำให้เราล้มเลิกไปด้วยซ้ำแต่พอดีว่าเรามาเจอการสนับสนุนที่ดีของหน่วยงานทุกๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ หรือว่าจะเป็นชุมชนฝ่ายปกครอง แต่ที่สุดแล้วเราก็ยังต้องการกำลังใจอยู่เสมอ แล้วก็หลักที่สำคัญคือหลักธรรมในการที่เราจะผลิตสินค้าของชุมชน เราต้องอาศัยความซื่อสัตย์เนาะความซื่อสัตย์แล้วก็ความที่เราไม่คดโกง และที่สำคัญที่สุดคือมันต้องตอบประโยชน์กับสังคมด้วย
ในท่ามกลางความท้อแท้ ยังมีหน่วยงานเข้ามาหนุนเสริม และหนึ่งในนั้น ก็คือ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะ เราช่วยในเรื่องของการออกแบบแพคเกจจิ้งหรือผลิตภัณฑ์ และส่งเสริมด้านการตลาดนะคะ จากที่เมื่อก่อนเป็นกล่องพลาสติกนะคะ เราก็จะเห็นความสำคัญของผู้บริโภค แล้วก็มีการเรียกว่าปรับเปลี่ยนในการตลาดค่อนข้างสูง เราก็เลยได้ออกแบบมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้หมี่กรอบบ้านสิรินะคะ ซึ่งยังคงคุณค่าในความเป็นรสชาติดั้งเดิมนะคะ
เป็นพหุวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยเรามีทั้งพระมีทั้งโยมมีทั้งฆราวาสมีนิสิตลาวมีนิสิตมอญมีนิสิตไทยใหญ่มีนิสิตพม่ามีนิสิตกัมพูชาแล้วก็เป็นนิสิตไทยแล้วก็เป็นฆราวาสด้วยที่เราเรียนรู้ร่วมกันได้นำนิสิตลงมาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อยอดกับชุมชนนะครับ
เขาทำหมี่กรอบสุขภาพได้เห็นแบบเขาทำยังไงเขา ทำน้ำซอสยังไงภาพประทับใจมากค่ะที่ประเทศพม่านะคะมันไม่มีแบบนี้แบบชุมชน ที่นี่ก็คือได้แบบสามัคคีกันมากเห็นแล้วแบบ ดีใจ แล้วก็ป้าๆน้าๆก็มีงานทำกันใช่ค่ะช่วยเหลือกัน
ชุมชนบางปะหันพลิกวิกฤต เป็นพลังความร่วมมือ ที่ประสานการศึกษา ชุมชน และนวัตกรรม สร้างรายได้ และความภูมิใจให้กับชุมชนบางปะหันอย่างยั่งยืน ขวัญชิต โพธิ์กระสัง รายงานจากอำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ